ฉันเป็นหนึ่ง
ต้องมาสูญเสีย ของรัก ต้องมาเสียทรัพย์ เสียสี โอ้ วันเพ็ญ หน้าขาวขาว โทษต้องมีเขา
มาอีกแล้ว
ละที
สองสองสอง สองเองอ่ะน้อย ลูกสาวกูยกสาม
ฉันทำท่าสู้ๆแกบอกสองที่อะไรแม่ แกแปลผิดแล้ว สู้ๆ เป็นไง
ไอ้ชั่วไอ้คนเลว
อีกรอบมันจะเอาอีกจะเอาอีกติดใจ
อย่าพูดมาก
พี่หนึ่งก็ไม่ชอบไม่ชอบผิดพลาดน้องตอนนั้น
อย่าโดน
มึงอย่าคิดนะ
ที่แบบ
ว่าการที่ต้องกูตกกับเมียมึงอะ
ไปเย็ดกันที่
เป็นเพราะความรัก
สุพรรณ
ถ้ากูเป็นเมียมึง
นั่งไปเองกิน
กูตายก็ดีกว่า
ป้าเขาชอบเออ
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไร
เขาก็ไม่ได้ล่างเขา
ไอ้
ชอบ
ถูกใจไงเขาถูกใจ
ทุเรศ
เป็นไรหนึ่ง อายเหรอไม่ต้องอาย มองมอง หนึ่ง
ทำไม
สองสามมอง
อีน่าเกลียด
กางเกงสนับเผา เป็นไง ฉันบอกแล้วไง
อ่ะคุณแม่
จะบอกให้วันเพ็ญ ฉันไม่ได้รักเธอ ไม่ได้ชอบเธอ แต่ที่กูทำอ่ะ กูทำเพื่อความสะใจเอาสิไหนผัวมึงพระมึงจะช่วยอ่ะกูอยากจะรู้ว่ามันจะช่วยจริงเปล่ามานี่ ถ้ากูทำอะไรมึง
ทำไม
ร้องดังๆเพื่อผัวมึงจะได้ยิน
ร้องดังๆเหรอ
ยอมหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด
ต่อเองพระต่อ
หลวงพ่อ หลวงพ่อช่วยอะไรด้วยหลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยอะไรด้วยเจ้าค่ะ
วันเพ็ญ เดี๋ยวกูก็สามแมมซะ หายเอาเท่าเสียว่าหยุดเลย
หลวงพ่อ
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำอันชั่วร้ายสักทีหนึ่ง
อยู่ในกิริยาที่สำรวมด้วยครับ
กูไม่หยุด
หยุด
กูไม่หยุด เรื่องของกู
พี่เวียน
โยมเวียน
มาแล้วเหรอ
พี่ผมชวน
มาแล้วเหรอ
โยมเวียนกำลังจะทำอะไร
มึงเห็นไหม นี่ใช่ไหมของที่มึงรักอ่ะ เป็นพระก็อยู่ส่วนพระ อย่ามาเสือกสารแหนกับคนธรรมดา
โยมเวียน
ไอ้ที่นี่มันเรียกฮู้ลากมู่
ไป
ถือว่าอาตมาขอลาโยมเวียน
ยอมเพียน
อะไรของมึง
อาตมาขอบิณฑบาตเรื่องนี้
บิณฑบาตพ่อมึงสิกลางคืน
แหมไอ้ ชิบหายนี่
นี่มันกลางคืนพระพ่อมึงสิบิณฑบาตตอนคืน
โยม อาตมาขอเธอ อย่าทำอย่างนี้เลย
และที่กูขอมึงมั่งอะ
วันเพ็ญ
ที่กูขอมึงว่าอย่ายุ่งกับชีวิตกู กูเคยเป็นใหญ่เป็นโตในเมือง กูขอมึงมึงเคยให้กูไหมอย่าเสือกกลับวัดไป
พี่วัน
อ้าววันเพ็ญ
โยมโยมเบียน
ไหวไหม
โยมโยม
ไม่ไหวแบ่งให้พี่บ้างวันเพ็ญ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หลวงพ่อ
หยุดเดี๋ยวนี้
หลวงพ่อช่วยวันเพ็ญด้วย
หลวงพ่อยืนดูมานานแล้ว วันเพ็ญ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เพ็ญ
จะสอนจะช่วย
ไอ้เวียนมันข่มขืน
เลกูแลนปูนมาแล้ว
มันข่มขืนโยมอย่างนั้นเหรอ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไปขายนี่มากลับมาแล้ว
เป็นไงแสบไหม
มาหลวงพ่อ
โอ้
หลวงพ่อไปถามอย่างนี้ได้ยังไง วันเพ็ญเป็นผู้หญิงไปถามว่ามันแสบไหม
ก็จะถามความรู้สึก
มันเจ็บปวดรวดร้าวถ้าไม่ไหวเรียกพี่นะ
หอยนี้มึงอีกคน
หอม
พระองค์ตัดสินใจยังไงก็ตัดสินใจเลยกันแล้วกัน
กูบอกให้มึงหยุด
อยากช่วยแบ่งเบามัน
กลับวัดไป ไม่ใช่เรื่องของมึง
ไม่
กูบอก
กูไม่อยาก
นี่ไง เจ็บใจไหม
มึงเป็นพระไง
มึงจำวันนั้นได้ไหม ที่กูถูกปลดยศอ่ะ กูเจ็บใจมากกว่ามึง ตอนนี้ไง ผู้หญิงของมึง
มันเป็น
มึงเจ็บใจ ถ้าไม่เกี่ยวก็ถอยไปอย่าเสือก
โยมเบียน โยมเบียน
มันเป็น
กูบอกให้หยุด กูบอกให้หยุด กูบอกให้หยุด
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะถอดผ้าเหลืองมาสู้กับกู
ไม่
ถอดมาสิวะ
ไม่